ปินสาวน้อย เดินทางมาจากอำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับกับน้องฮักแพงวรัญญพร
น้องฮักแพงเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ อ่อนอีละอีอีอ่อนอ่อหลงมนเสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจจักแม่นผู้ใดสีส่งตากลมอยากเทและอยากมาเห็นหน้าคนคอยเข้าท่าอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมแววแต่เสียงไอซีซอฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นมือตาคนคอยท่าก็หลงคุณเดพีคนคอยท่าก็หลงคุณเดพีนี่หนึ่งในไอดีฉันซอไอส่งมาเหมือนกับว่ารุณาสัญญาที่มาเป็นผู้หลงพวกนางซอเจ้าสาวเลยมากก็ดีกันนอพีสาวเลยมากก็ดีกันนอพีต้องคุณสอพีฉันซอไอบ่ดังเหลือหาตั้งใจเสื้อเดินทางญาติบ่เป็นอันกินพวกนางซออายคนละฟังให้ละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนตอนละอ่อนอีอ่อนอีสับสายไล่หาวแทบพี่ สับสายไล่หาวแทบพี่จักเป็นอายสีหวานดีแท่นอต่อเอ้ยน้องลงมนละเสียงเจ้า อยากเด้อยากเอามาเป็นเจ้าของเทละนอเอาคนสีมาเป็นเคยพอ เอาคนสีมาเป็นเคยพอ มาไว้อ่อนอ่อละสีซอกล่อมยอนเสียงสะอ่อนยามมองยามหลังเสียงสะอ่อนยามมองยามหลังมาเป็นตะสังปัญญามอายบ่สี พ่อแม่พี่สีส่งตามตรงพ่อแม่พี่สีส่งตามตรงแต่งรอแต่งรอแต่งส่ง โนเสียง
เปิดไฟสว่างนะครับเปิดไฟสว่าง
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่หลายอยู่ครับอ่าเดี๋ยวอ่า
พี่น้องพี่น้อง
อ่าอ่าเจ้าหน้าที่หลายอยู่ครับอ่า
ช่วยซูมกล้องไปด้วยนะครับช่วยซูมกล้องไปด้วยนะครับจะได้รู้ตัวคนร้ายนะครับ
เปิดถ่ายรูปอ่าบอกบอกไหนตีกันเดี๋ยวมีคลิปมีคลิป
เอาก็ เอาเอา
อ่ามีคลิปอ่าถ่ายไว้
มีคลิปแล้วมันอัดเลยนะครับเอาเลย
เอาถ่ายไว้ถ่ายถ่ายคลิปเป็นหลักฐานไว้
และตอนนี้มีกฎหมายมีกฎหมายด้วยนะครับตอนนี้
อ่าอ่า
มีกฎหมายด้วยนะครับท่านจะเสียค่าปรับหมอลำนะครับ
อ่าถ่ายคลิปไว้ครับคนไหน
ถ่ายคลิปเลยนะครับ
ถ่ายคลิปไว้ครับเดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใดมีคลิปอ่าคนไหนที่หาเรื่อง
เออซูมกล้องเข้ามานะครับ
ทุกวันนี้มันมีคลิปมีหลักฐานอยู่คนไหนมีเรื่องกันก็เดี๋ยวได้เสียเงินครับ
เอาไว้
เสียเงินข่าวมาเล่า
บอต้องห่วงครับคลิปสาวน้อยแพงลอยก็ช่องครับ ยูทูบ ท่านดังแน่นะครับท่านดังแน่ เออให้มันตีกันเดี๋ยวดังแน่ครับดังแน่ จับไว้เลยนะครับแลนไปแล้วบอกเบอร์สิบอ่ะจับไว้นั่นน่ะบอกเบอร์สิบจับไว้จับไว้เลยจับไว้เจ้าหน้าที่จับแล้วครับเบอร์สิบวิ่งไป ที่จุดเลยนะครับ มันมาตอบคนเขาหาที่แตกก็ยังเหลือ เนี่ยพอมีบุญมีงานมาคือมาพากันไปตีกันเลยดิ ท่านกำนันใหญ่แล้วนะครับใหญ่แล้ว เดี๋ยวก็มีหลักฐานนะครับมีหลักฐานให้ เออหมอนี่ไหม เอาพี่น้องนั่งลงครับนั่งลงมาที่นี่เดี๋ยวปล่อยมันแลนอุดรูดรูดไปของมัน นะครับเดี๋ยวจับนั่งลง นะ นั่งลงพี่น้องนั่งลงครับ
นั่งลงครับนั่งลงครับนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง นี่พี่น้องกำลังเฮ็ดบุญกันอยู่นี่ไหมมวนมวนอยู่นี่ไหม เอานั่งลงครับพี่น้องนั่งลงจะได้เห็นนะครับจะได้เห็น มันไปทางเดียวทละสังกะสีอ้อมมันอยู่ปะเนี่ย ท่านใดที่ทำกุญแจรถหายนะครับท่านไหนที่ทำกุญแจรถหายเป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับ มารับหลังเวทีได้เลย เอานั่งลงสักวันครับพี่น้องครับนั่งลง นั่งลงนั่งลงอ่ะคือสีเรียบร้อยแล้วที่เนาะอ่ะมวนกันต่อที่นี่เขาอาจารย์ไป
สันเดี๋ยวให้พี่น้องเราพนังลงกันหยุด
เอาเอานั่งลงสักวันก่อน
เพราะว่าสนามลงเผื่อมันมีเรื่องกันอีกเดี๋ยวเพื่อนกรรมการเพื่อนมาเห็นเจ้าหน้าที่มาเห็นนางลงครับตอนนี้เงียบสงบแล้วครับ
เออเอา เอาไฟสว่างก่อนนะครับ โอ้เป็นแต่สร้างเดี๋ยวนะ ลูกเต้าเขาจะนอนอยู่แลนเหยียบแลนยำมันเนี่ยคอยสร้างแห้งเดียวเนี่ย
มืออื่นนะครับเก้าโมงเช้าฝากพี่น้องแช่น้ำกันผลงานเพลงใหม่จากไทยสาวน้อย พี่สุสายใยนะครับตัวแฟนมาจากไหน
ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีเรามีภาพนะครับเรามีภาพ มีพยานหลักฐานครบไม่ต้องห่วงครับ เอานั่งลงพี่น้องนั่งลงครับนั่งลง พี่น้องกำลังมวนไหมเนาะ ขันมันสร้างกันยังมาเต้นใกล้กันแม่บอลพี่น้องว่า เต้นอยู่คนละฟังหมดอ่ะ เต้นเขาไปหากันเห็นอย่างสนิท
ก่อนนั่งเทียร์พระอุดบริหมอลำมันมวน
มวน
ไอ้ที่ยอกันเนี่ยเป็นธรรมดาละเอาพ่อคำปากของพ่อเนาะ
อันผู้เจ้าของศาสตร์ว่ามันอุ้มว่าตั้งแต่ศาสตร์ก็มาหน่อยได้ลูกเจ้าของปล่อยนอนอยู่ประมาณนี้
เอาเจ้าต่อเลยครับเจ้าต่อเลย
อ่ะไปน้องฮักแพงไปต่ออาจารย์ป้า
ขอเสียงคนบางคนเลยค่ะ มวนกันต่อเด้อค่ะ งานผ้าไหมที่เมืองขอนแก่นดอกเสียงแคนน้องยังจำได้เสมอสงกรานต์โอทองผ้าไหมกับหลายอำเภอ เจออายยังพาน้องชมอยู่ งานผ้าไหมปีกลายธันวา ซื้อนาฬิกาใส่แขนให้น้องเดินดูซื้ออินทผลัมให้เขารักนั่งกินเคียงคู่ ชมหมอลำอยู่ในงานอายพา โช อกสุขผู้เดียวงานไหนเฮ็ดตั้งแต่ผู้เดียวน้องเนี่ยอายเป็นละผู้ใดของแขนได้อายพอแขนลงพี่ห้องหอยกอดแขนเที่ยวเห็นตั้งแต่หอมกันกอดเที่ยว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 ลืมน้องนั้นสลาย งานถ้าไม่ไปทุกวัน ไอ้ทุกวันสองเฮานั้นเป็นเดือนง่ายดอกคูณไอเด็ดเก็บคู่ให้น้องปีกายรักมาสลายงานไหมปีนี้น้อง บอกรักที่ไดโนเสาร์ผู้เมียงน้องยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกลายไอ้จำเป็นนั่นหลงซ่อนขันไว้แต่งกับพี่เขารู้ดีดึงใจไอ้ซ่อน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 นอนให้รักสลายต่อไปกลายพาไอ้ก่อนน้ำพอเด้อไอ้เขาสอนให้เขาสอนเออเออเออ เอลาเด้อ ลูกขึ้นมาก่อนมายาน้ำกันเด้อค่ะเด้อ นางพาไม่เคยไปดูเด่นอายจะผูกวันสองเฮานั่งคุยกันวันง่ายลองพูดอายเด่นเก็บผู้ให้น้องปีกลายรักมาตายงานไหมปีนี้น้อง บอกรักที่ไม่น้องสาวแม่ผู้เวียงมองยังจำได้บอกรักอยู่ที่งานใหม่ปีกายไอ้สาวที่นั่นส่วนก้อนมันก็ได้แฟนกันที่เขาต้องมีเป็นใจไอายซ้อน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 ในนอนไข่น้ำตาไหลเขาได้กายขาไอายก่อนไอายขอเดินหลีกทางให้เขาสอนให้เขาสอนเออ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 ละเด้อ สารต่อผลงานเพลงสุดท้ายค่ะ เกี่ยวกับดอกเอาใจคนมักมวนในช่วงนี้ก็แล้วกันค่ะ ความรักลงคนเมื่อตอนลมหนาวต้องเห็นเขาเอาเรื่องทองอายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสองยกน้องคอยจ้องมองตา ในโลกคงเห็นแต่ ท่ามกลางสายลมในโมกเดือนหา แต่น้องต้องยืนเดียวได้ข้างกายมีแค่ต่อมาอยากรู้ใจคนเสียใจเป็นยังบ่ทำอาย สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเข้าไปกันอยู่ข้างทุ่งคอยไอ้สาบานทุกวันจ่อยจ่อยลงไปถึงน้ำพ่อจะดำหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเห็นเดียวเป็นหวยคืนน้องมายืนฟังรอเจ้าเขารอรอไอ้กลางทุ่งเจ้าก็ห้องไอ้ก็ยังบ่ห้องลงสีอยู่บนไกล ไปกอดคำคุณลือฟังเที่ยวบาดเนื้อเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในส่วนตัวเลิกลาลอยหน้าลอยตาความเที่ยวมาดู อายคงลืมพี่น้องสัญญาข้าวดอที่คนรอสะอื้นตกเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืน ตกเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว จึงว่าให้นางค่อยบันจอเฮ้ยจึงว่าให้นางค่อยบันจอเจ้าเขาดอรออายมิดมีอายผู้ความเที่ยวมานันทียันหยัวผู้มาให้ตกเกี่ยวเขาไปน้ำตะไหลออกตา ต้องหากระบตกเกียดแหงตกไว้แกงที่ไผหนอลืมห่วงเขาดอ แล้วบ่ อายเออ ขอบพระคุณค่ะ ฝากน้องฮักแพงไว้ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องฮักแพงวรัญญาพรนะครับฝากไปกับพี่กับน้องอีกคนหนึ่งในเด้อศิลปินสาวน้อยเพชรแพงนะครับน้องไม่ล่าสุดขอบคุณกับคุณพี่น้องนะครับที่